สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์ค่ะ เมย์ก็ได้เขียนอีเมล draft ไว้ก็ขออนุญาตอ่านอีเมลฉบับนี้แล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็ตามนี้ก็คือขอสารภาพว่าไม่แน่ใจว่าจะแบ่งปันข้อมูลนี้ดีไหมกับนักเรียนฟรีเปิดเผยข้อมูลคนที่ไม่เคยอุดหนุนอะไรเลยก็คือสองจุดสนใจว่าถ้าเปิดเผยข้อมูลนี้เราจะยุติธรรมกับคนที่จ่ายเงินซื้อคอร์สและสินค้าหรือเปล่าก็ หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วก็สรุปได้ว่า ก็เปิดเผยข้อมูลนี้ให้กับนักเรียนคอร์สฟรีด้วยเพื่อเป็นการขอบคุณที่คุณติดตามกันมาถามว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้น ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดตามทางอีเมล YouTube Facebook ก็แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่รับปากว่าจะเปิดเผยข้อมูล Insider กับนักเรียนฟรีอะค่ะ ก็จะ ขอจำกัดเฉพาะนักเรียนที่เขาจ่ายเงินเท่านั้นนะคะ ที่บอกว่าเป็นข้อมูล Insider เพราะว่าสิ่งที่จะเปิดเผยในวิดีโอคลิปนี้ ถือว่าเป็นทางลัดของการทำธุรกิจออนไลน์ หากคุณมองหาเคล็ดลับรวยข้ามคืน ก็ถือได้ว่าข้อมูลที่เปิดเผย ในวิดีโอคลิปนี้ในอีเมลฉบับนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วอะค่ะ กับ การ แบบรวยทางลัดรวยข้ามคืนประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ได้ผลกับตัวเองอะค่ะ ก็ทำเคล็ดลับนี้ปรากฏว่าเพียงแค่ 2 อาทิตย์เก็บอีเมลได้มากถึง 400 อีเมล แล้วก็มีโปรโมทแคมเปญนี้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น ก็เดี๋ยวจะอธิบาย จะให้ดูเว็บไซต์อธิบายรายละเอียดว่าคืออะไร นอกจากนี้มันยังสามารถก็คือเก็บอีเมล 2 อาทิตย์เก็บอีเมลได้มากถึง 400 อีเมล ก็คือแต่ละอีเมลก็จะเก็บได้นี่นะคะว่าคุณแบบไม่จ่ายเงินค่าโฆษณาอะไรเลยแบบฟรีอย่างเดียวก็ใช้เวลานานนะคะก็นี่ 2 อาทิตย์ได้ 400 อีเมล แล้วก็เป็น target market ก็คือเป็นลูกค้า Big Five คือ USA UK Canada Australia New Zealand ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนชาวอเมริกัน แล้วก็มีโปรโมทแคมเปญนี้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นคอมมิชชั่นจากการโปรโมทแคมเปญนี้นะคะ ได้เงินเกือบ 800 US ก็แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าต้นปีนี้เขาจัดไปแล้วก็พลาดไป แล้วก็เพราะว่าเมย์เข้าร่วมแค่ปี 20 2020 แล้วก็ 2021 เท่านั้น เดี๋ยวจะไปดูเข้าไปดูหลักฐาน ก็เสียดายที่ไม่ได้จดโน้ตว่าอุ้ยทำไมตัวเองแบบไม่ได้เข้าร่วมทุกครั้งที่เขาจัดประมาณนี้ ก็ได้คอมมิชชั่นจากการโปรโมทแคมเปญนี้ 800 เหรียญแล้วทีนี้ อีก 600 เหรียญมาจากไหนมาจาก อีเมล 400 อีเมลที่เมย์เก็บอะค่ะ เขาก็ ซื้อ ซอฟต์แวร์ High-Ticket ที่มีโปรโมท ราคา 1,500 ก็คอมมิชชั่น 40%ก็เป็นเงิน 600 เหรียญ ก็รวมกันเป็นเงินมากถึง 51,000 บาท ก็คือได้จากค่าคอมมิชชั่นจากการโปรโมทแคมเปญนี้ แล้วก็จากลูกค้าที่เก็บอีเมลเขาซื้อสินค้า แล้วก็ไม่รวมถึงในอนาคตที่ อีเมลที่มีเก็บได้เนี่ยไม่รวมถึงว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีโปรโมทสินค้าตัวเองโปรโมทสินค้าคนอื่น แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องทำเงินได้แบบ 6-7 หลักแน่นอนประมาณนี้ เอาคือเข้าเรื่องกันข้อมูล Insider ที่ว่าคือการเข้าร่วม JV หรือว่า Joint Venture ที่ว่าเป็นข้อมูล Insider ก็เพราะว่า ไม่ได้มีโอกาสก็คือไม่มีโอกาสทุกวันที่คุณจะได้เข้าร่วมกับเขาอะค่ะนานๆ อย่างแคมเปญนี้อย่างโปรแกรมนี้ เขาก็คุณรุธบาวเวอร์สก็จะจัดปีละแค่2ครั้งอย่างที่แจ้งก็คือต้นปีเขาจัดไปแล้วเอาเสียดายนิดนึง ก็ไม่เป็นไรก็ยังโชคดีที่ยังเจอแคมเปญนี้อยู่ก็เพิ่งเช็คอีเมลเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือ Joint Venture ก็คือการที่เจ้าของธุรกิจมารวมตัวกัน มาแจกของฟรีเพราะแลกอีเมลก็คือ Joint Venture เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างก็คือสมมติว่าคุณมีสินค้า ที่สมมติว่ามีคอร์สออนไลน์ต้องการให้คนอื่นโปรโมทเขาเรียกว่า Joint Venture เหมือนกัน แล้วก็ Joint Venture อีกวิธีก็คือการที่เจ้าของธุรกิจหลายคนมารวมตัวกันเพื่อแจกของฟรีเพื่อแลกอีเมล แล้วก็เขาจะคิดราคาแค่เรียกว่าราคาเดียวแค่ 27 เหรียญแต่ว่ามีมูลค่ามากถึง 1,500 เหรียญ ก็ 27 เหรียญก็คือสินค้าหลายอย่างอะค่ะครั้งนี้เข้าใจว่าจะมีเจ้าของธุรกิจเข้าร่วมมากถึง 50-60 คนเลยทีเดียว ก็ เพราะว่าในอีเมลที่คุณรุธเขาแจ้งเขาต้องการอย่างน้อย 60 คนนะคะก็เข้าใจว่าประมาณ 50-60 สินค้าก็คือราคาเดียวก็ 27 เหรียญเดี๋ยวมันจะเข้าไปอธิบายเพิ่มในอีเมลว่าเป็นสินค้า 50-60 ก็คือมีหลากหลายสินค้า หากว่าคุณเคยซื้อ แคมเปญนี้ซื้อสินค้าเป็น bundle นี้แล้วคงจะเข้าใจว่าจะมี planner มีคอร์สออนไลน์มีหลากหลาย เพราะว่าไม่เคยเข้าร่วมแจก คอร์สCanva Planner ไปเป็นภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้โปรโมทภาษาไทยเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่พลาดแน่นอนก็จะเข้าร่วมกับเขาด้วยค่ะ แล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็วิดีโอคลิปนี้จะอยู่ในนี้ค่ะว่าคุณสำหรับคนที่อ่านทางอีเมลค่ะ ก็จะดูวิดีโอก็จะคลิกลิงก์นี้เขาเรียกว่า Birthday Bash เนี่ย ก็เดี๋ยวจะให้ไปดูรายละเอียดกันก็ deadline submit ข้อมูลธุรกิจของคุณภายในวันที่ 5 เดือนหน้า แล้วก็ submit สินค้าแจกฟรีไม่ฟรีภายในวันที่ 15 ก็หากว่าคุณต้องการจะโปรโมทสินค้า High-Ticket ก็เข้าไปดูคอสเมดาเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวอย่าง ก็คืออันนี้เป็นหน้าจริงที่เขา ส่งมาเมื่อวานนี้ ก็ เขาจะเปิดให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้วันที่ 30 กรกฎาคมถึง 6 สิงหา แล้วก็นี่เป็นธีมก็คือ building your creative business ก็คือเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ การสร้างธุรกิจจากความคิดสร้างสรรค์ประมาณนี้ ทีนี้ เขาก็คุณสามารถจะทำได้ 2 อย่างก็คือแจกฟรีอย่างเดียวหรือว่าเป็นเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแจกฟรีอย่างเดียวหรือว่าเฉพาะ ไม่ฟรีหรือว่าทั้งสองอย่างก็ได้มันก็plan จะทำทั้งสองอย่างคือทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรี อันนี้ก็จะอ่านคร่าวๆเพราะว่าคิดว่าหากคุณสนใจจะเข้าร่วมแคมเปญนี้ เพราะว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษลูกค้าเป็น ส่วนใหญ่เป็นคนชาวอเมริกันนะคะก็หากว่าคุณตัดสินใจเข้าร่วมแคมเปญนี้แน่นอนต้องเข้าใจภาษาอังกฤษมันก็จะอ่านให้คร่าวๆการอ่านให้ฟังแค่คร่าวๆแปลให้คร่าวๆแล้วกัน เขาบอกว่า ก็เขาไม่รับสินค้า PLR Private Label Rights ที่เป็นที่ไม่ใช่สินค้าที่คุณเป็นคนทำเองอะค่ะ ทีนี้จากฟรีเนี่ย สินค้าแจกฟรีเขาบอกว่ามูลค่า 17-97 เหรียญประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสินค้าที่ราคามากกว่า 97 เหรียญเนี่ยก็จะเป็น paid bundle ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นคุณสามารถที่จะของมันก็จะเป็นคอร์สออนไลน์เป็นคอร์สค่ะคุณสามารถที่จะทำเป็น spreadsheets templates bundles เขาเรียกหนึ่ง pages written content ได้หมดว่าเป็น templates อันนี้ Notion เมย์เพิ่งทดลองใช้บอกว่าสุดยอดมากดีมาก เพราะว่าพอดีเข้าร่วม coaching program เขาให้ templates Notion มา เอาคุณใช้ Notion อยู่มี template ของ Notion Trello Asana ก็ มาร่วมได้นะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานทีนี้เขาบอกว่าเขาก็ เตือนนิดนึง เขาบอกว่าขอเป็นดิจิตอลสินค้าดิจิตอลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ buyer สินค้าว่า แนะนำให้เข้าร่วมโปรแกรมนี้เพราะอะไรก็ในเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าคุณจะได้ buyer list ด้วยค่ะ เขาบอกว่า ก็คือคุณจะ ก็คือมีค่าใช่ไหมคุณ buyer list คือลูกค้าที่เขาจ่ายเงินกับลูกค้าฟรีเนี่ยแน่นอนว่า มูลค่าของอีเมลเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างแน่นอนแตกต่างกันอย่างแน่นอน เพราะว่าขอเป็น digital product เพราะว่าได้คนแบบค่อนข้างที่จะเพราะเขาทำมาหลายปีแล้วนะคะ อย่างที่ตอนไม่เริ่มปี 2020 2021 ตอนเข้าร่วมโปรโมทสินค้ากับเขา แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักว่างั้นเถอะ ก็เขาบอกว่าได้ประมาณ 500 ถึง 800 ค่ะคนซื้อ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะทำ coaching 1ต่อ 1 ประมาณนี้ก็จะไม่เหมาะ เพราะว่าจะใช้เวลานานก็ขอเป็นสินค้าดิจิทัล กรณีที่คุณใช้ AI เขาบอกว่าช่วยแจ้งด้วยว่าคุณใช้ AI อันนี้เขาจะมีเช็คคุณภาพของสินค้านะคะ ด้วยค่ะ เขาบอกว่าน่า อันนี้ค่อนข้างจะสับสนนิดนึง เขาบอกว่าที่ของฟรีน่าจะเป็น 17ถึง97 เหรียญนี่เขาบอกว่า อันนี้น่าจะเป็นอย่างน้อย 37 เหรียญ ก็สรุปก็คือต้องทำให้มีคุณภาพงั้นเถอะ ทีนี้ กรณีที่คุณเป็น contributor ก็คือมาเข้าร่วมแคมเปญกับเขาเนี่ย เขาแนะนำให้โปรโมทก็ถ้าคุณมีอีเมล list ก็อย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงเซลล์เนี่ย เขาบอกว่าแนะนำให้ดูให้ทำมากกว่านั้น เพราะว่าคุณได้รับคอมมิชชั่นมาถึง 60% 60% กรณีที่อันนี้เข้าใจว่า on your own sales of the bundle ก็ได้คอมมิชชั่น 60% ถ้าคุณโปรโมทกับ list ของคุณเนี่ย ก็มีอันนี้จะเป็น dates of sale ก็คือช่วงแคมเปญนี้ 30 กรกฎาคมถึง 6 สิงหา แล้วก็ deadline วันที่ก็คือ submit ข้อมูลของคุณที่ 5 กรกฎาคมแล้วก็ submit สินค้าที่คุณทั้งฟรีทั้งไม่ฟรี คุณอาจจะเลือกอย่างที่เขาแจ้งคือเลือกแบบแบบหนึ่งกับแบบฟรีหรือไม่ฟรีหรือทั้งสองอย่างก็อย่างที่แจ้งมันจะทำทั้งสองอย่างเขาบอกว่าลูกค้าสามารถดาวน์โหลดจนถึงวันที่ 30 กันยา แล้วก็คุณหากคุณไม่ต้องการเข้าร่วมแต่ว่าต้องการโปรโมทก็ได้นะคะ แล้วก็เข้ามาดูเพราะว่าในเพจนี้เขามี 2 ลิงก์ให้เห็นไหมคะตรงนี้เป็น JV Info ก็คือกรณีคุณต้องการที่จะโปรโมทสินค้าของเขาก็จะมาหน้านี้ ถ้าคลิก apply here ก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ ก็เข้าไปอ่านได้ แล้วก็อันนี้กรณีที่คุณเป็น คนต้องการที่จะเข้าร่วมแคมเปญเขาก็เข้ามากรอกรายละเอียดนี้ได้เลยอะค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานจริงจากการที่มีโปรโมทสินค้านี้นะคะ ก็เป็นเห็นไหมคะปี 2020 2021 ก็เข้ามาดู stats ก็ได้คอมมิชชั่นมากถึง 800 เหรียญ ก็คือทำแค่ 2 ครั้งนะปี 2020 ปี 2021 ทำแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แล้วก็เป็น payout เห็นไหมคะได้ ปี 2020 แล้ว 2021 แล้วก็ เป็นไทยบาทก็ประมาณ 29,000 29,000 ทีนี้ อย่างที่แจ้งมันก็ อันนี้เป็นลูกค้าที่เขาหนึ่งใน 400 อีเมลที่ไม่เก็บเนี่ย จากการเข้าร่วมแคมเปญเนี่ย เขาซื้อ High Ticket ซอฟต์แวร์ที่มีโปรโมทราคา 1,500 US Commission 40% ก็เป็นเงิน 600 เหรียญ ก็คอมมิชชั่นก็ 51,000 บาทก็ หากว่าคุณสนใจที่จะก็คือไม่สนใจที่จะเข้าร่วมเป็น contributor ไม่สนใจจะไม่มีสินค้าแต่ว่าต้องการจะโปรโมทไม่มีปัญหา คุณสามารถที่จะ สมัครเป็น affiliate ได้ค่ะได้ 40% เป็น Digital Product แล้วก็ 30% ก็จะเป็น Courses and Training ก็เขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกอาทิตย์นะคะ ก็คือ7 day delay ก็คือสมมติว่ามีคนซื้อสินค้าอาทิตย์นี้ แล้วก็คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นอาทิตย์หน้า เอาคุณสนใจที่จะไม่สนใจที่จะเป็น contributor แต่ว่าสนใจโปรโมทสินค้า ของเขาก็มีคอร์สไม่มีคอร์ส high ticket แล้วก็ที่แนะนำแล้วก็มีอีกคอร์สหนึ่งสำหรับการโปรโมทสินค้า low ticket นี่มันก็จะ ถามว่าคุณสนใจ มันก็จะทิ้งรายละเอียดใน description นะคะอันนี้ก็ขออภัยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ เตรียมที่หน้า low ticket ที่โรงเรียนออนไลน์ เพราะว่าสำหรับเฉพาะจะเห็นเฉพาะที่ back end จะเห็นเท่านั้นมันก็จะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ถ้าคุณสนใจจะโปรโมทสินค้า low ticket อะค่ะ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยอย่างที่แจ้งก็คือเป็นทางลัดในการทำธุรกิจออนไลน์เพราะว่าในเวลาแค่2อาทิตย์สามารถที่เก็บอีเมลได้มาถึง400อีเมลอย่างที่เขาแจ้งก็คือคิดว่าคราวนี้คิดว่าน่าจะได้มากกว่านั้นนะคะอย่างที่แจ้งเขาบอกว่ามีคนซื้อก็คือเป็น buyer ที่คุณเก็บหาคนตัดสินใจเข้าร่วมแคมเปญนี้ก็เป็น buyer list เก็บอีเมลเป็นแบบว่าคนที่ซื้อสินค้าเขาจ่ายเงินซื้อสินค้าก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวอเมริกันแล้วก็เขามีกำลังซื้อมีบัตรเครดิตที่จะซื้อสินค้าได้ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นทางลัดของการสร้างแบรนด์ของตัวเองของการทำธุรกิจออนไลน์เลยค่ะหากว่าคุณสนใจรายละเอียดทั้งหมดลิงก์หน้านี้แล้วก็เกี่ยวกับคอร์ส High Ticket คอร์สในการโปรโมทสินค้า High Ticket Low Ticket แล้วก็ รวมถึงลิงก์นี้ก็จะอยู่ใน description ด้วยค่ะทีนี้หากว่าคุณสนใจที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเอง ต้องการที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้ Birthday Bash เนี่ยเราต้องการให้เมย์ช่วยก็ยังพอ มีเวลาอยู่นะคะก็ แต่ว่าคุณจะต้องรีบๆตัดสินใจค่ะว่าคุณจะเข้าร่วมแคมเปญนี้ค่ะ ก็ รายละเอียดของการสร้างแบรนด์ออนไลน์ การเก็บอีเมลประมาณนี้มันก็สามารถช่วยได้แต่ว่าคุณจะต้องหากคุณ ต้องการเข้าร่วมแคมเปญนี้ก็ต้องรีบๆหน่อยเพราะว่าคุณมีเวลา ประมาณกี่วันเอ่ย วันนี้วันที่23ก็มีเวลาประมาณ3อาทิตย์ก็พอนะคะก็คือพอที่จะเข้าร่วมเมย์จะได้ช่วยเหลือได้ค่ะว่าคุณตัดสินใจแล้วก็ต้องการให้เมย์ช่วยแบบ1ต่อ1ก็ลิงก์จะอยู่ใน description เช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามไว้ผู้ไหนในกันนะสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ